สวัสดีครับวันนี้มีรถบ้านเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Adv หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับของแต่งท่วมๆคันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาเร้าใจเลยนะครับอ่ะก็สำหรับใครนะครับที่มีความต้องการอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Adv หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่า สามร้อยห้าสิบ นะครับทางร้านแม็กมอเตอร์ไซค์ก็ให้บริการไปรับซื้อรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมรถติดผ่อนติดไฟแนนซ์อยู่เราก็รับซื้อนะครับจ่ายเงินสดให้ราคาสูงนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนสามารถทักไลน์มาเช็คราคาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็ สามารถส่งรูปรถเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมตอบกลับให้นะครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะว่าสภาพรถโดยรวมเป็นยังไงกันบ้างบอกก่อนเลยว่ารถสวยมากแล้วก็ที่สำคัญเลยราคาเร้าใจนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยตัวรถโดยรวมนะผมเช็คแล้วไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีรอยล้มชนนะครับเป็นรถบ้านเจ้าของคนเดียวเลยนะครับรถเจ้าของจอดแต่แบบในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะแล้วก็มีของแต่งเรียกได้ว่าแต่งเต็มทั้งคันเลยนะครับอ่ะกระจกอะไรยังเดิมๆอยู่นะแต่จะมีติดในเรื่องของกราดพวกนี้นะครับตรงบริเวณปลายแฮนด์นั่นเองส่วนชิลด้านหน้าก็เปลี่ยนมานะครับเป็นชิลแต่งแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะ ไฟเลี้ยวยังคงเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับทั้งสองฝั่งไม่มีข้างไหนหักนะครับผมไม่มีรอยก๊อตเทปพันนะครับแล้วก็สีรถจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับตัวกรอบไฟหน้านะครับอ่านี่ไม่มีร้าวนะครับไฟหน้าเดิมๆนะครับแล้วก็มีการติด crash bar อันนี้ขึ้นมาให้เป็นเหมือนเหล็กอย่างนี้มาให้นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาบังโคลนด้านหน้านะครับนี่ตรงปลายบังโคลนนะครับสีสันสวยงามนะครับไม่มีรอยถลงถลอกนะครับจอนบังโคลนทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับยังอยู่ครบนะครับผม มีติด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกันล้มล้อหน้ามาให้นะครับอันนี้นะครับมาเรียบร้อยแล้วส่วนจานเบรกก็เปลี่ยนมานะครับเป็นจานแบบทรงซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับตัวจานเองนะครับเนื้อสัมผัสนะครับผมก็เรียบเนียนตามปกตินะครับแล้วจานก็ยังคงหนาปกติเลยนะครับส่วนยางนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางของมิชลินนะครับตัว City Grip นะครับดอกยางก็หนาแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นลายเส้นแบบชัดเจนนะครับอันนี้เป็นยางมิชลินนะครับตัว City Grip นะครับผมนี่ City Grip Pro นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับที่เห็นยื่นๆออกมานะครับน่าจะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกับวิงนะครับเป็นปีกอ่าแต่งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมติดแต่งให้มันดูแบบดูแบบบึกๆขึ้นนะครับผมอ่านี่ก็คือเป็นของแต่งเพิ่มขึ้นมานะชุดสีเรามาไล่กันนะครับฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยถลงถลอกที่แบบว่าล้มมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับรถยังถือว่าสวยใสปกติเลยนะครับผมตรงพักเท้าตรงนี้ก็ไม่มีรอยถลอกนะครับแล้วก็กรองอากาศยังคงเป็นกรองเดิมนะครับชุดข้างอะไรต่างๆก็แบบเดิมปกตินะครับผมชุดสีด้านหลังบริเวณตรงนี้นะครับก็ไม่มีรอยนะครับผมจับหลังนะครับจับหลังอันนี้นะครับเขาน่าจะเปลี่ยนมานะครับให้มันเป็นเหมือนตัวชิ้นงานเดียวกับแหลกกล่องท้ายนะครับอ่ะก็คืออันนี้นะทั้งเส้นอันนี้เลยนะครับกล่องหลังรูปทรงเป็นไงสวยงามเลยเห็นไหม กล่องหลังอันนี้เราไม่ถอดออกนะครับเราให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับอ่าโช้คหลังก็ยังคงเป็นโช้คเดิมนะโช้คเดิมของโรงงานเขาจะให้มาเป็นโชว่านะครับส่วนยางหลังก็เป็นยางมิชลิน City Grip เหมือนกันนะครับผมนี่ดอกยางด้านหลังก็เหลือแบบเห็นเป็นลายเส้นชัดเจนแบบนี้นะครับผมอ่า ต่อมานะครับไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับก็คือยังอยู่ครบนะครับผมอ่ามีครบหมดทุกอย่างท่อรถนะครับตัวท่อเนี่ยปลายท่อยังเป็นท่อเดิมนะครับส่วนคอนี้นะครับน่าจะเป็นคอเอ่อแบบคอเขาเรียกไงสแตนเลสนะครับเดินขึ้นมาใหม่นะครับผมอ่ะก็จะมีเปลี่ยนแค่บริเวณช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงท่ออีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้อ่ะเนียนตานะครับปกติหมดนะครับรวมแม้ถึงกระทั่งด้านหน้านะครับ คราวนี้ ไอชิ้นนี้ยังอยู่นะชิ้นนี้ไม่รู้เป็นไรชอบหายกัน Adv นะครับหายกันบ่อยมากนะครับแต่นี้เจ้าของยังอยู่นะครับผม ที่จับโทรศัพท์มือถือมีติดมาให้นะครับเดี๋ยวดูที่เก๊ะด้านหน้าซ้ายกันนิดนึงนะครับเก๊ะด้านหน้าซ้ายนะครับมีช่อง power outlet ตรงนี้นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับเดินสาย ยู เอส บี มานะครับแล้วก็มาเสียบกับโทรศัพท์มือถือตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับ มาดูกันที่ใต้เบาะบ้างนะครับสามารถเปิดน้ำมันนะครับตรงนี้ได้เลยเปิดเบาะตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเติมน้ำมันก็เติมด้านหน้าตรงนี้ไม่ต้องลุกลงจากรถนะครับคราวนี้มาดูใต้เบาะกันนะครับ U-box กว้างขวางนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็มีพื้นที่เก็บของให้อีกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมส่วน Book Service นะครับมีครบทั้งสองเล่มนะครับผมนี่ให้ดูเลยนะครับ มีทั้งสมุดคู่มือการรับประกันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับผมสองเล่มเลยนะครับ พวกถุงเครื่องมืออะไรต่างๆก็คือยังมีมาให้นะครับผมคราวนี้มาดูกันที่เลขไมล์รถกันนะว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปกี่โลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้ผมให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์แท้นะครับรถที่ร้านเราเน้นย้ำนะครับว่าขายแต่ไมล์แท้นะครับเพราะว่าเป็นรถรับซื้อตามบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับไม่มีการกลับกอไมล์นะครับเลขไมล์รถวิ่งไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โลนะครับอันนี้เป็นไมล์แท้เลยนะครับผมแล้วก็ ตัวหน้าจอสามารถบอกอะไรได้บ้างนะครับสามารถบอกเวลาบอกวันเดือนได้ด้วยนะบอกวันเดือนบอกสถานะน้ำมันบอกแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถนะครับวัดอัตราเฉลี่ยน้ำมันแบบเรียลไทม์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะบอกอุณหภูมิได้นะครับผมวัดอัตราเฉลี่ยเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับในของทริป A นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าแบตเหมือนเดิมแล้วนะครับผมอ่ะก็จะบอกได้ประมาณนี้กับทริป B นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับทุกๆเช้านะครับเราจะต้องจับอย่างนี้ก่อนเลยนะครับท่อเย็นๆนะครับเหมือนกับจำลองว่าเครื่องเย็นๆนะครับสามารถเอามือจับคอท่อได้ อ่ะ ก็ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอามือกำเบรกนะครับ โอเคเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับผมเวลากำเบรกต้องกำข้างซ้ายนะครับกดปุ่มข้างขวา อ่ะเสียงเครื่องเงียบๆนะครับนี่คือเครื่องเย็นๆหลังจากสตาร์ทติดนะผมจะปล่อยให้เขาเดินเบาแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับไม่ได้บิดคันเร่งช่วยอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดขอเป็นเปิดเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเขามีไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานเราเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อเช็คไฟเลี้ยวไปในตัวเลยละกัน อ่ะ ไฟหรี่ไฟ แอล อี ดี bar ติดหมดนะครับไฟอันนี้ไฟต่ำนะไฟเลี้ยวติดหมดทั้งซ้ายขวานะครับ เปิดไฟสูงนะครับผมอ่าไฟสูงติดหมดทั้งทั้งทั้งหลอดเลยนะครับอ่าแล้วก็มาดูกันที่ด้านท้ายบ้าง ด้านท้ายก็ติดหมดนะครับ ดูกันที่ไฟเบรกต่อเลย อ่าติดหมดนะครับต่อมา มาฟังมาฟังเสียงของเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์เดินเบานิ่งเงียบปกติรถไม่มีควันขาวเดี๋ยวลองเบิ้ลกันสักนิดหนึ่ง ท่อรถนะครับผมเป็นท่อเดิมๆนะครับอันนี้ก็คือเสียงท่อเสียงเดิมนะแต่จะมีเปลี่ยนแค่บริเวณช่วงคอตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมรถเปลี่ยนตรงไหนมานะครับทำตรงไหนมานะครับถ้าผมทราบผมจะแจ้งให้หมดนะครับเป็นการรีวิวแบบจริงใจไปเลยนะครับผมอ่าขายแบบจริงใจไปเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมมาวัดกันที่ความเร็วตรงนี้นะอ่าก็เซ็นเซอร์ความเร็วไม่เสียนะครับอันนี้คือตรวจเช็คให้ดูหมดทุกอย่างเลย เห็นไหม คันเร่งบิดติดมือนะครับ เอ บี เอส นี้จะดับก็ต่อเมื่อความเร็วล้อหน้านะครับตรวจพบว่าเกินเก้ากิโลเมตรขึ้นไปนะครับมันถึงจะดับนะแต่อันนี้เป็นการวัดเซ็นเซอร์ล้อหลังที่ความเร็วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้ผมดับเครื่องยนต์ให้ดูนะครับจริงๆดับเครื่องยนต์ผมสามารถดับที่เบ้ากุญแจตรงนั้นได้นะครับแต่อันนี้ผมจะ test เซ็นเซอร์ขาตั้งให้ดู อ่าเซ็นเซอร์ขาตั้งก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็มาปิดที่สวิตช์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็สภาพรถโดยรวมนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับสามารถใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับยันระบบไฟนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อะไรต่างๆก็คือเราเช็คหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับเห็นของแต่งแน่นๆแบบนี้ใช่ไหมครับเราไม่มีชิ้นไหนที่ถอดออกเลยนะคันนี้เราตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้เรายังรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิมก่อนส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้ใหม่หมดนะครับผมแล้วก็ตัวรถนะครับเรายังรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับสามสิบวันนะแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะครับว่ารถซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองหากใครสนใจนะครับสามารถมาดูคันจริงได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับผมแล้วก็ทางร้านแม็กมอไซค์นะครับตอนนี้นะครับจะอัพคลิปวิดีโอรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับลูกค้าสามารถกดติดตามกด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานะครับคลิปจะอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับเวลา เก้า โมงนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกันเอาไว้นะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดูเครดิตผลงานซื้อขายเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับใช้ชื่อแฟนเพจว่า MC MOCYC หรือจะดูรถคันอื่นเพิ่มเติมนะครับของที่ร้านนะครับใช้ชื่อเว็บว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมง่ายวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Adv หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ